สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กันพาทำเมนูช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เริ่มจากหน่อไม้ฝรั่งเลยนะคะ วันนี้พี่กันซื้อหน่อไม้ฝรั่งมา สวยมากเลยค่ะ วิธีการดูนะคะ ลำต้นแน่นตรงค่ะ สีสดปลายไม่ช้ำนะคะ ก่อนทำก็ต้องหักตรงโคนต้นออกก่อนค่ะ เพราะว่าตรงโคนเนี่ยเป็นเสี้ยนแก่เหนียวนะคะ เวลาหักเนี่ยเราจะกะได้ค่ะ ว่าตรงไหนแก่ตรงไหนอ่อน แต่ถ้าใช้มีดหั่นลงไปเลย อาจจะติดส่วนที่แก่มาด้วยนะคะ ช่วงที่หักไม่ได้ นั่นก็แปลว่าเหนียวแล้วนะคะ หลังจากหักเสร็จแล้วเนี่ย พี่กันก็จะมาหั่นปลายให้สวยงามค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาสไลด์แบบนี้ค่ะ สไลด์เป็นชิ้นๆนะคะ ใครจะหั่นเป็นท่อนๆก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวกค่ะ พอหั่นเสร็จก็ใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ ต่อด้วยแครอทค่ะ พี่กันจะใช้แครอทเนี่ยเป็นตัวช่วยในการเพิ่มความหวานของเมนูนี้นะคะ และตัวแครอทก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงกระดูกนะคะ ดีต่อสุขภาพอย่างนี้ต้องทานบ่อยๆค่ะ พี่กันจะนำมาหั่นเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ ให้มันไปทิศทางเดียวกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ต่อด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ พี่กันจะเอาเม็ดออกนะคะ หลังจากนั้นก็จะหั่นเป็นชิ้นยาวๆค่ะ พอเอาเม็ดออกแล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าก็จะไม่เผ็ดค่ะ พี่กันจะใช้พริกชี้ฟ้าเนี่ยมาช่วยเพิ่มสีสันให้กับเมนูของเราให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนพริกชี้ฟ้าเองเนี่ยก็ช่วยเจริญอาหารค่ะ ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ แล้วก็ป้องกันหวัดได้ดีค่ะ และอีกหนึ่งส่วนผสมที่มาช่วยเสริมสร้างโปรตีนของเมนูนี้นะคะ ก็คือหมูสับค่ะ ใช้ประมาณสองขีดสำหรับจานนี้ค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ วันนี้พี่กันใช้กระเทียมไทยนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ ตั้งกระทะกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ย ลงกระเทียมไปเลยค่ะ ผัดจนกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็ลงหมูสับเลยค่ะ วันนี้พี่กันก็ใช้หมูสับไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นผักค่ะ เน้นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เมื่อกี้เราใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ ตอนนี้หมูสับของเราก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ พี่กันใส่น้ำนิดนึงนะคะ เพิ่มความคลุกคลิกค่ะ แล้วก็จะทำให้หมูสับของเราเนี่ยสุกแบบไม่แข็งกระด้างค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับหมูสับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลงแครอทค่ะ ผักที่สุกยาก เราจะลงไปผัดก่อนนะคะ ตัวแครอทถ้าสุกแล้วเนี่ยจะหวานมากเลยนะคะ หวานตามธรรมชาติเลยค่ะ ปกติถ้าเป็นเมนูผัดผักพี่กันก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใช้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ พอแครอทได้ที่แล้วนะคะ ก็ลงหน่อไม้ฝรั่งไปได้เลยค่ะ ปรับไฟให้แรงขึ้นนะคะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ อย่าผัดนาน ถ้าผัดนานแล้วหน่อไม้ฝรั่งสุกเกินเนี่ย มันจะเหนียวนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ นำลงไปผัดเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็พร้อมหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดจนเครื่องเข้ากันดีนะคะ ก็เป็นอันว่าเมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบหน่อไม้ฝรั่งก็อย่าลืมหามาผัดทานกันนะคะ เราจะได้สรรพคุณมากมายจากหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยอุดมไปด้วยไฟเบอร์ค่ะ มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความชราให้แก่ช้าลงค่ะ แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสนะคะ สรรพคุณดีอย่างนี้เพื่อนๆต้องชอบแน่ๆเลย แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ